ยุคนี้วิทยาศาสตร์ มันเจริญสุดๆและสิ่งที่มนุษย์ทำมากับวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างคุณอนันต์โทษมหันต์ห้าสิบห้าสิบ และจะมาหันต่อไปก็คือ มันสร้าง มันสร้างนิวเคลียร์มาไว้ทำไมก็คิดเอาเองเถอะ มันว่าสันติภาพ โลกเนี่ยไม่มีหรอก คนมันตราบใดที่จิตมัน มันคิดที่จะแย่งมันเป็นใหญ่เนี่ยมันไม่มีทางที่จะ มันไม่มีทางที่จะลดลาวาศอกหรอกก็นี่แหละ พุทธเจ้าถึงบอกว่าคนนอกศาสนาจะต้องล้มหายตายจากเยอะแยะ เหลือแต่คนที่มีศีลเหลือแต่คนที่มีธรรม พวกเราเนี่ย สร้างบุญกุศลกันมาถึงขนาดนี้บารมีการได้ถวายประทีปโคมไฟ เราได้สร้างบารมีนี้แล้วแต่สิ่งหนึ่ง